สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนเช่นเคยเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินบ้านสวนนะคะ ให้ชมกันในทุกวันเลยค่ะทุกท่าน มีคลิปใหม่อัปเดตทุกวันนะคะ สนใจแปลงไหนติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านมะขามค่ะ ราคา 1,690,000 บาทนะคะ อยู่บนที่ดิน โฉนด 1 งาน 13 ตารางวาค่ะ ไกล้เสร็จแล้วนะคะ สไตล์บ้านสวนบ้านพักตากอากาศนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ มีบ่อน้ำหลังบ้านด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ มีระเบียงนั่งรับลมชมวิวริมบ่อน้ำนะคะ บรรยากาศดี อากาศปลอดโปร่งนะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ ราคาถูกเนื้อที่เยอะ ตกแต่งไว้สวยงามด้วยค่ะ มีพิกัดของแปลงอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดและเบอร์โทรผู้ขายด้วยค่ะ ภายในบ้านนะคะ รีโนเวทไว้สวยงามค่ะทุกท่านพื้นที่กว้างๆนะคะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ส่วนรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขาย JK โนใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ